สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะครับ เช้านี้วันที่ 14 นะครับ เดือน 7 ปี 66 นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับ ติดภารกิจด่วนๆอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ ครับเดินทางไกลนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้กลับมาแล้วฮะ จะไล่ต่อไปเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 14 แล้วนะครับใกล้วันที่สลากไทยจะออกแล้วนะฮะก็ ทำให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ส่วนวันนี้มาไล่ของฮานอยวันนี้ก่อนนะครับ นี่ผลเมื่อวานนะครับ 4 6 8 9 นะครับ ติดที่เลข 6 เลข 8 นะฮะ 6 กับ 8 นะครับ 6 แล้วก็ 8 4 9 2 3 6 8 0ดูแยกฝั่งนี้ด้วยนะครับ เลข 7 มี 1 2 3 เลข 9 1 2 3 4 เลข 8 นะฮะ 1 2 3 นะครับ เลข 5 นะ 1 2 เลข 2 1 2 3 เลข 9 ไปแล้วนะ เลข 4 1 2 ตัวนะครับ ติดเลข 8 มานะครับ เลข 8 ไว้ตรงกลางแบบนี้นะฮะ มี 8 มี 9 นะ มี 7 นะ 8 9 7 7 9 8 8 9 นะครับ เราใช้ตัวนี้เลยครับ 3 ตัวนี้นะครับ แต่เลข 8 เป็นตัว เด่นนะครับ ถ้าเรียงกันก็จะเป็น 7 8 9 นั่นเองนะครับ 9 8 7 หรือ 7 8 9 ก็ได้นะครับ 9 8 9 7 แล้วก็ 8 7 นะครับ เด่นเป็นเลข 8 นะครับ ใช้เป็นตัววิ่งแล้วก็รูดนะครับ วิ่งแล้วก็รูดนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับวันนี้นะครับ 7 8 9 นะครับ เด่นเป็นเลข 8 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมารับชม ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ